เรียนรู้คำในภาษาไทย คำว่า ถวิลหา ถวิลหา หมายถึง คิดถึงอย่างลึกซึ้ง ปรารถนาหรือโหยหาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไป หรือไม่ได้อยู่ใกล้ตัว เช่น บุคคล สถานที่ หรือความทรงจำในอดีต ตัวอย่างประโยค เธอถวิลหาวันเก่าๆที่เต็มไปด้วยความสุข หมายถึง เธอคิดถึงและปรารถนาที่จะกลับไปสัมผัสช่วงเวลาที่เคยมีความสุขในอดีต เขายังคงถวิลหาครอบครัวที่จากมา หมายถึง เขาคิดถึงครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันในปัจจุบัน อาจเกิดจากการต้องแยกจากกันเพราะเหตุผลบางประการ นักเดินทางมักถวิลหาบ้านเกิดที่จากไปนาน หมายถึง นักเดินทางมักคิดถึงบ้านเกิดหรือสถานที่ที่เขาจากมาเป็นเวลานาน อันนี้คือรูปภาพตัวอย่าง สมาชิกภายในกลุ่ม หนึ่ง นายสมัตนาเวีย เลขที่ สิบ สอง นายจตุพลกองเพชร เลขที่ยี่สิบ สาม นายพนุวิทย์สายสะอาด เลขที่ยี่สิบเอ็ด สี่ นายสิทธิโชค ปิ่นตาวงศ์ เลขที่ยี่สิบแปด ห้า นายธรรมนูญศรีสงัด เลขที่สามสิบแปด ขอบคุณที่รับชม